เอาละครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้กระแสทีวีแมนร่างใหม่นะฮะกำลังมาแรงครับ ผมเห็นเพื่อนๆในโหมด Toilet เนี่ย โอ้โห แต่งตัวเป็นทีวีแมนนะฮะเต็มยศเยอะมากครับ แต่สำหรับเรานะฮะ งบประมาณไม่พอฮะ <laughs> ซื้อได้แค่นี้อือเพราะงั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยนึกคอนเทนต์หนึ่งได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวเป็นทีวีแมนนะฮะ และมาปั่นคนนะฮะในโหมด Blox Fruits นะฮะ คลิปเนี่ยมันจะออกมาสนุกและน่าดูสักแค่ไหนนะฮะสำหรับวันนี้ผมจะเป็นทีวีแมนครับ และเป็นธรรมดาเนี่ยแต่งตัวแบบนี้ธรรมดาไม่ได้นะฮะ เราต้องกินผลพระด้วย จัดมาผลพระโอ้โหมีอยู่ผลเดียวด้วยเพิ่งเก็บได้นะฮะ กินเข้าไป งับ ดีหน่อยที่ผมทำพระตื่นไว้แล้วนะครับ แปลงร่าง อุ้ยทีวีแมนตัวเหลืองอ่อยเลยฮะ <laughs> โอ้ทำไมตัวเหลืองอย่างเงี้ย โอ้ เออถือดาบเคลือบฮาคิดิเคลือบฮาคิ อ่า เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเคลือบฮาคิทั้งตัวก็ได้นะ มันจะได้ดูแบบดำขึ้นนะฮะ เป็นตัวทีวีแมนจริงๆนะครับอ๋อโอเค
Okay.
เอาละท่านผู้ชมครับ และตอนนี้นะฮะเราก็เปลี่ยนฮาคิให้เป็นทั้งตัวแล้วฮะ บอกเลยว่าโคตรเท่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาปั่นคนกันที่โลกหนึ่งโลกสองและก็โลกสามดูซิว่าผมจะปั่นใครได้บ้างนะฮะ แต่บอกเลยว่าผลพระเนี่ยผมแทบไม่เคยเอามา พี วี พี เลยนะ ถ้าเกิดว่าเล่นกากไปก็อย่าว่ากันนะครับไปะเดี๋ยวเราไปห้องธรรมดากัน ว้าว ตรงเกาะลิงมีเวลตันอยู่พอดีฮะค่าหัว สองจุดห้า ล้านนะครับ ผมอยู่ฝั่งมาลีนท่านผู้ชมครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาฝั่งโจรสลัดมาเนี่ย ผมว่าเขาหนีแน่นอน เพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราเป็นฝั่งมาลีนดีกว่า คนไทยปะเนี่ย น่าจะไม่ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปแอ๊กแอ๊กหน่อยแล้วกันนะฮะ วันนี้ขออนุญาตเกียนนะฮะ เพราะว่าชื่อคลิปเนี่ย มันบอกว่าเกียนอยู่แล้วนะครับ อือฮึไปแอ๊กแอ๊กหน่อย แอ๊กแอ๊กหน่อย แอ๊กแอ๊กแอ๊กเออแอ๊ก อันนี้คืออะไรเนี่ย ไก่ตันแบบมาโชว์โหดโลกหนึ่งปะเนี่ย สวัสดีครับพี่ พี่ครับสวัสดีครับ อันนะ เขาตีผมแล้วนะ เขาตีผมแล้วนะ นี่เขาตีผมแล้วนะ เขาตีผมแล้วนะ เรียบร้อย <laughs> โอ้ อีกล้ามาสู้กับทีวีแมนอ่ะ เฮ้ย จะไปไหน มานี่เด้ เอาไปนู่นเลยเดี๋ยวผมตามไปดีกว่า อย่างว่าแหละฮะ โลกหนึ่งเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนโหดอยู่แล้วอ่ะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกไก่ตันธรรมดานะครับ มาแอคโลกหนึ่ง เพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะมาเก็บค่าหัวโลกหนึ่งเนี่ยเก็บง่ายมากเลยนะ ไหนขอแอคหน่อย ขอแอคหน่อยฮะ แอคหน่อยฮะ แสดงว่า skill ของผลช้างนะฮะยังมีไม่มากพอนะครับ ยังใช้ได้แค่ skill เดียวหรือว่าสอง skill เฮ้ยไม่สนใจผมเลยว่ะ <laughs> เอาเปิดมาแล้วเปิดมาแล้วเปิดมาแล้ว รู้จักทีวีแมนเปล่า รู้จักทีวีแมนเปล่ารู้จักทีวีแมนเปล่า หึมาหนีไปไหน หนีไปไหน หืม หนีไปไหนครับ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 แตกไปดีครับเฮ้อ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  เฮ้อเฮ้อเฮ้อยืนแอคใส่ไปเลยอ้าวอันนี้นิ่งเลยฮะไม่พูดไม่จาเลยทีนี้หงอยเลยดิอ้าวออกเกมหนี <laughs> โอ้ยน่าสงสารว่ะ นี่ขนาดผมเล่นผลพระไม่เป็นนะเนี่ย เอาละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราย้ายมาล่าโลกสองกันต่อครับ ไหนนั่นไงเห็นเวลตันอยู่ซ้ายขวาโอเคไปไปหาเขากันกำลังตีม่อนอยู่ด้วย เอา เอา เข้า safe zone <laughs> โอ้ผมมาช้าไปท่านผู้ชมครับเอาตรงนู้นก็มีนี่ว่าโอเคงั้นไปตรงนู้น อุ้ยกำลังบวกกันอยู่เลย กำลังบวกกันอยู่เลย มามา มา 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 มึงมา มึงมากูไม่แปลงร่างด้วยกูไม่แปลงร่างด้วยเอ้าใช้แต่หมัดตี <laughs> โอ้ไม่ได้ใช้ skill นะฮะโถ่เอ้ยมานี่ดิมานี่ดิ ไม่ออกมาเลยว่ะโถ่เอ้ย ยี่สิบล้านโดนผมตีแตกเหรอ ใช่เหรอ โอ้ออกเกมหนีเลยว่ะแพ้กูทีเดียวออกเกมหนีเลยยี่สิบล้านอย่างกากเลยอะ ผมค่าหัวเจ็ดล้านนะครับผมค่าหัวเจ็ดล้านเด้อค่าหัวเจ็ดล้านเด้อยี่สิบล้านหนีผมเด้อ เอาละและตอนนี้ผมก็ย้ายมาที่โลกสามแล้ว ข้างหน้ามีเวลตันอยู่หนึ่งคน จัดเลย เฮ้ยโปนี่หว่า ทีวีแมนกำจัดโป โอ้โหเกาะนี้มาทีไรก็เจอแต่โปท่านผู้ชมครับ อือหือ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 โปเหรอโปเหรอโปโปเหรอโปเหรอ โอเค สุดท้ายก็แค่โปโง่ๆตัวหนึ่งนะฮะ แล้วทำไมเกาะกลางมันแบบนั้นวะน่ะผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะแต่ผมเพิ่งเป็นวันนี้นะฮะเหมือนแมปมันไม่เสถียร <laughs> ดูดิ เออเอาแล้วเกาะกลางมีคนนี่หว่าไปหาเขาซะหน่อย เวล หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ถ้าเราตีไปเราจะได้ค่าหัวเปล่าวะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ อ๋ออยู่ข้างบนนี่หว่าคนละคนกัน คนนี้ เราคนที่ได้ชัวร์ดีกว่า เอ้าไม่ได้เปิด พี วี พี นี่อะโธ่ เอาอยากได้ อยากได้เดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้พี่เดี๋ยวจัดให้โคตรจะไร้น้ำยา โอ้อะไรกันโลกสามนี่โลกสามนะเว้ยมีแค่นี้เองเหรอนี่โลกสามนะมาท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมย้ายห้องแล้วนะฮะมีคนล่าเจ้าอยู่เดี๋ยวเราไปเล่นกับเขาหน่อยดีกว่ารอก่อนดิพี่ค่าหัวสองคนนั้นต้องเป็นของผมเตรียมกดเสกเจ้าเลยเตรียมเลยเฮ้ยทำไมเรือมันแล่นเร็วจังวะรอก่อนเตรียมกดเสกเจ้าเตรียมกดเสกเจ้าเฮ้ยเรือเร็วว่ะปกติว่ายน้ำทันนะฮะแต่อันนี้ว่ายน้ำไม่ทันนะครับ มันสู้กันอยู่มีผลพระเหมือนเราด้วยอุ้ยผลพระกับผลแมมมอสสู้กันว่ะ อันแน่อันแน่ พวกเดียวกันเหรอ พวกเดียวกันเหรอฮะ เอาไอ้นี่โดนฆ่าตายไปแล้ว โอ้ เอาคนละคน อ้าวแม็กมาแม็กมาอยากแจมด้วยเหรอ มามาแม็กมามา มา ได้แค่นี้เหรอแม็กมา อ่าแม็กมาอยากแจมด้วยเหรอฮะเอ้าผมโดนลัดปัง โอ้ไอช้างลาดผมท่านผู้ชม เออแล้วทำไมกูเดินอย่างเงี้ย เอ้าเอาดิทำไมเดินอย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้าท่านผู้ชม ทำไมผมเดินแบบนี้ มาเดี๋ยวเรามาล่าตรงเกาะอ่าเกาะเรือผีเกาะแวมไพร์เกาะอะไรสักอย่างเนี่ยเกาะซอมบี้นะฮะล่าตัวที่เสร็จเดี๋ยวเราจะไปเก็บผลปีศาจกันท่านผู้ชมครับไหนลองกลับร่างดูสิ มันจะเหมือนเดิมเปล่าวะมันก็ยังไม่หายอ่ะ ทำไมกูเดินอย่างเงี้ย เขาตีมอนอยู่ข้างล่างเหรอ โอ้โปอีกแล้ว โลกสามเนี่ยไม่ค่อยเจอผู้เล่นนะเจอแต่โป มา อุ้ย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 เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วแม่ ตีแรงเหมือนกันเนี่ยโปเติมอ่ะกลับเหมือนเดิมละอ๋อต้องฆ่าคนก่อนเดี๋ยวจะกลับมาเหมือนเดิมอ๋อ โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเหงาๆครับนะฮะก็เลยหาเรื่องแต่งตัวเป็นตัวละครตัวนั้นตัวนี้มาเล่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีแผนอีกเยอะเลยว่าเราจะแต่งตัวเป็นตัวละครในวันพีชนะฮะออกมาเล่นอีกนะฮะเห็นเพื่อนๆชอบกันนะฮะแต่สำหรับคลิปนี้เอาทีวีแมนไปก่อนครับงบประมาณ Robux ไม่ค่อยเยอะครับช่วงนี้นะฮะก็เลยได้แค่นี้นะฮะโอเคถ้าชอบนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ